สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับหมิวอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะอำเภอหนองกี่อยู่ที่สวนเกษตรกรที่ทำเกี่ยวกับเกษตร แตงกวานะคะ แล้วก็มาพบกับคุณแม่อะไรเอ่ยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่จันเพ็ญจันไทยสงฆ์
คุณแม่ทำการเกษตรอวนแตงอวนถั่วอย่างเงี้ยมานานหรือยังอะคะ
มานานแล้วค่ะสิบกว่าปีแล้วค่ะ
อืมเอาถามนิดนึงว่าทำไมคุณแม่ถึงเลือกทำเกษตรกรเอ่ย
เพราะว่าชาวบ้านเขาทำเกษตรกรมาหลักๆเราก็เลยลองทำกับเขาบ้าง
อืม ค่ะ
เราก็เลยลองทำมาเรื่อยๆก็ก็ผลดีเราก็เลยทำมาเรื่อยๆค่ะ
ก็เป็นอาชีพหลักของเราไปเลยใช่ไหมคะคุณแม่พื้นที่ของสวนแม่นี่ประมาณเท่าไหร่
จ้า จ้า เจ็ดไร่ค่ะ
โอ้เจ็ดไร่ถามหน่อยว่าเจ็ดไร่อะต่อครั้งที่แม่เก็บผลผลิตได้เนี่ยเยอะไหม
จ้า ประมาณสี่ตัน
อ๋อสี่ตัน
ห้าตันถ้า สวยๆงามๆก็สี่ตันห้า
โอ้ทีเนี้ยอยากรู้ว่าเจ็ดไร่พื้นที่เจ็ดไร่เนี่ยค่ะคุณแม่ใช้อวนเกษตรเนี่ย เยอะแค่ไหนอะคะ
สามสิบผืนค่ะ
สามสิบผืน
จ้ะ
คุณแม่คะแล้วถ้าสมมุติว่าเนี่ยอย่างอย่างแต่ละล็อกแต่ละล็อกเนี่ยขึ้นลูกแล้วอะความหนาแน่นของแต่ละล็อกเนี่ยแตงมันขึ้นเยอะไหมคุณแม่
เยอะ
เยอะมาก
ถ้าสวยก็จน
หย่อนเลยเนาะ
เออทาน
แสดงว่าไอ้ไข่ไข่แตงเนี่ยมันต้องมีความแข็งแรงมากๆเลยเพราะว่าอย่างแตงที่เราเห็นกันนะคะแบบอ้วนอ้วนๆใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคุณแม่เนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขึงทั่วนี่เลยนะอันนี้มันก็จะหย่อนหย่อนหย่อนถ้าตรงนี้ไม่แข็งแรงถูกไหมคะคุณแม่มันจะรับน้ำหนักไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ อืมอืมมันต้องทนทาน
อืม
ข้างบน ต้องทนทาน
ค่ะ
มันถึงจะอยู่เพราะว่ามันรับน้ำหนักเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แตงแต่ละโอ้เยอะดกแล้วก็นั่นแหละกล่องจน ตะข่ายจนกล่องลง <laughs> จ้ะ
<laughs> เนาะแสดงว่าอวนแตงเนี่ยจะต้องแข็งแรงมากนะถึงจะรับน้ำหนักได้คุณแม่คะมิวอยากรู้ว่าพอเราใช้งานแล้วเนี่ยกลางเนี่ยกลางอวนเนี่ยใช้ได้กี่ครั้ง
จ้ะ ถ้าผักเราสวยเราก็ต้องรื้อออกใหม่ถ้าถ้าถ้าไม่สวยเราก็ต่อได้ปลูกแตงแล้วก็ปลูกถั่วได้เลย
อืม อ๋อสลับกันได้ประมาณนี้เนาะคุณแม่
อืม อืมได้สองครั้ง
อ๋อประมาณหนึ่งครั้งต่อการกางก็จะเป็นสามารถใช้งานได้ประมาณ
สองครั้งอืมอืม
หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะและสำหรับนโยบายบริษัทขอนแก่นแหอวนหรือ
จ้ะ
KKF เนี่ยนะคะเราได้มีนโยบายเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมดังนั้นเราจึงได้มีการวิจัยเกี่ยวกับเม็ดพลาสติกรีไซเคิลและนำเม็ดพลาสติกรีไซเคิลนั้นมาผสมอยู่ในอวนเกษตรค่ะแล้วทีนี้นะคะเราก็นำอวนเกษตรเหล่านั้นค่ะมาให้เกษตรกรได้ทดลองใช้ความรู้สึกที่ได้ใช้สินค้าอวนเกษตรแบบรีไซเคิลตัวนี้ค่ะคุณแม่เป็นยังไงบ้างคุณแม่
ตอบโจทย์ได้ง่ายค่ะเพราะว่าดีมากค่ะเพราะว่าเหนียวทนทาน
อืม
ข้อนี้เขาน้ำหนักได้เยอะ
อืม
ยอมรับว่าเขาดีมากๆค่ะ
ค่ะ ความแตกต่างระหว่างอวนรีไซเคิลกับอวนไม่รีไซเคิลมันมีความแตกต่างกันไหมคะคุณแม่
มันก็ไม่แตกต่างกันหรอกค่ะเพราะเราเน้นแต่ไม่ให้ขาดแค่นั้นค่ะ
ค่ะ
เราต้องการคือไม่ให้ขาดไม่ให้ย่นให้มันเหนียวอย่างเดียว
อืม ค่ะ
ข้างบนค่ะ
คุณแม่ลองใช้งานอวนรีไซเคิลเรามานานหรือยังเอ่ย
ก็มานานแล้วค่ะ ก็ตอบโจทย์ได้ดีมากค่ะ
อ๋อ แสดงว่าก็ถือว่าเป็นผลตอบรับที่ดีจากเกษตรกรเลยนะคะ
ดีค่ะ จ้า จ้า
อันนี้คือคำบอกเล่าจากเกษตรกรโดยตรงที่ทำเกษตรมากว่า
จ้า จ้า
สิบปี
สิบ
สุดยอดเลยนะคะ
จ้า
ค่ะ แล้วนี่นะคะก็เป็นบทสัมภาษณ์จากเกษตรกรที่ใช้อวนเกษตรตราเรือใบจริงๆนะคะ จากความประทับใจของคุณแม่จันเพนคุณแม่ก็บอกว่าเออเป็นความประทับใจมากๆเลย เพราะว่าอวนตราเรือใบของเราที่มีเม็ดพลาสติกรีไซเคิลเนี่ยไม่ได้แตกต่างกับอวนที่เป็นอวนไม่ผสมเม็ดพลาสติกเลย แสดงว่าการใช้งานก็คือเทียบเท่าเลยนะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คือการใช้อวนรีไซเคิลเนี่ยค่ะ เราช่วยลดขยะพลาสติกได้ ดังนั้นเนี่ยก็จะไปสอดคล้องกับในส่วนของนโยบายของบริษัทขอนแก่นแหอวนของเรา ซึ่งเราตระหนักถึงสิ่งแวดล้อม ตระหนักถึงการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมทางน้ำทางทะเลทางอากาศและทางดิน เราขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการช่วยเหลือสิ่งแวดล้อม ช่วยเหลือเกษตรกร ช่วยเหลือโลกของเราให้ฟื้นฟูกลับมาได้ อย่าลืมนะคะ ติดตามเราด้วยในบริษัทขอนแก่นแหอวนหรือช่องทางอื่นๆที่เป็น KKF Thailand KKF ออนไลน์ อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย